น้องคำใหญ่ๆ เนี่ย โอ้ ปลาดุกคือตอนใหญ่แท้ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับสวยอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า วันนี้กินอาหารตามสั่งจ้าพี่น้องจ้า ผัดไก่ปลาดุก แล้วก็ผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่จ้ะพี่น้อง อาหารตามสั่ง <laughs> มาพี่น้อง บ่หลาย กินนำกันเฮา ได้ซุปไข่ มาซดน้ำโกะๆ ซุปไข่ใส่สาหร่าย ทำเองจ้ะ แต่ว่าอาหารตามสั่ง สั่งเขา เป็นเมนูที่มักกินจ้ะพี่น้อง ผัดปลาดุกนี่ เป็นเมนูที่มักเลยนะพี่น้อง พี่น้อง เขาเจ้าใส่ให้หน่อยโพด พริกไทย ผัดหน่อไม้ดองก็แซ่บพี่น้อง ส่วนมากมันบ่ได้กินหน่อไม้ดองปานใด บางร้านนี่ส้มมาเลย เขาเจ้าบ่ล้างน้ำ หยุดไปจ้าพี่น้องจ้า พื้นที่จัดเก็บเต็มว่าซั่น ได้ไปลบข้อมูลพี่น้อง มากินนำกันต่อ เสียสะเงิกเลย พี่น้องรู้จักบ่ว่าเสียสะเงิกคือหยัง กำลังกินข้าวแซ่บๆ มันแม่มาขัดจังหวะ มันก็เลยแบบเฮ็ดให้เสียสะเงิก มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ นี่ โอ้ ปลาดุกคือตอนใหญ่แท้ ก้างปลาดุก เพิ่นผัดใส่ไก่เด้อพี่น้อง ผัดหน่อไม้ หน่อไม้มันสิออกเผ็ดอยู่แล้ว ผัดบ่ต้องใส่บักพริกหลาย กินแตงใส่